สายชาร์จ Gizmo ตัวไหนดี ตัวไหนโดน ตัวไหนน่าใช้มาดูกัน วันนี้นะคะหมวยจะมารีวิวตัวสายชาร์จแบรนด์ Gizmo นะคะ ซึ่งมีเยอะมาก แถมรับประกันจุกๆถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ มีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดเดี๋ยวเรามาดูกัน มาที่สายตัวแรกนะคะ เป็นสายชาร์จอุด้งนะคะ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้นะคะ มีความยาวถึง หนึ่ง เมตรเลย ที่สำคัญนะคะ พอร์ตใช้สำหรับ micro Type C แล้วก็ Lightning ตัวสายชาร์จนะคะ นุ่มสบายมือคล้ายกับเส้นอุด้งเลย ที่สำคัญนะคะ งอได้ไม่กลัวหักค่ะ มาที่สายชาร์จตัวที่สองนะคะ สาย สอง เมตรนะคะ สายหุ้มด้วยผ้าถักนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์สายที่ชอบนอนเล่นโทรศัพท์บนเตียง หรือว่าชอบเล่นโทรศัพท์แบบไกลๆตัวนี้ดีมากค่ะ เพราะเขาให้สโลแกนว่าชาร์จเร็ว ชาร์จไว สายยาวมาก ที่สำคัญนะคะ สายชาร์จตัวนี้นะคะ มีสองสีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียว ที่สำคัญเลยพอร์ตนะคะ ยังมี micro Type C แล้วก็ Lightning อีกด้วยค่ะ มาที่สายชาร์จเส้นที่สามของเรานะคะ สายชาร์จ โฟร์ in วัน ค่ะ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้นะคะ เป็นสายชาร์จที่หุ้มด้วยผ้าถักสีดำค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีหัวสำหรับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ Lightning ค่ะ ที่สำคัญเลยเขาให้สโลแกนง่ายๆเลยคือสายชาร์จครบจบในเส้นเดียวค่ะ มาที่สายชาร์จเส้นต่อไปนะคะ สายชาร์จ ซี ทู ซี ค่ะ ซึ่งสายชาร์จนี้นะคะ มีให้เลือกถึง เจ็ด สีเลย สีพาสเทลน่ารักมาก ที่สำคัญนะคะ มีความยาวกลางๆนะคะ ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ เหมาะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบสายที่ไม่ยาวมากหรือว่าไม่สั้นเกินไปค่ะ สายชาร์จ ซี ทู ซี นะคะ รองรับการชาร์จถึง หกสิบ วัตต์เลยค่ะ มาที่สายชาร์จเส้นสุดท้ายนะคะ สายชาร์จอีลิกนะคะ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้นะคะ ตัวหัวนะคะจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แถมตัวสายนะคะก็จะเป็นตัวผ้าถักนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ รองรับ fast charge อีกด้วยค่ะ สายชาร์จ Gizmo นะคะ สามารถชาร์จได้ทั้ง iPhone สิบห้า Series นะคะ แล้วก็ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Series อีกด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสายชาร์จ Gizmo ที่หมวยรีวิวไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ หรือว่าไปซื้อได้ที่หน้าร้านทั้ง สิบเอ็ด สาขาของเรา หรือว่าลูกค้านะคะสามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ที่ทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้ หรือว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด gadget ดีๆค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ กับ Gizmo Gadget ไอ ที เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา ย
เก่งมากค่ะ มาก
<laughs>